ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับน้องไหวมะเขือม่วงอีกแล้วนะครับผมกับช่องไม่ไหวบอกไหวชาแล้วนะครับผมวันนี้ก็ยังคงอยู่ในหน้าเว็บ Sand ยี่สิบสี่ เอช นะครับผมแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับผมอ่าเราอัดเราอัดเกี่ยวกับสล็อตมันหลายหลาย อี พี แล้วเพื่อนๆอ่ะวันนี้ขอเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนแบบ character บ้างมาเป็น Bingo นะเพื่อนๆอ่ะวันนี้ลงทุนอยู่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทครับผมเราจะมาลองเล่นมือใหม่ที่ตาละห้าร้อยเลย อ่า เล่นกันกี่คน เอาเล่นกันสองคนเหรอ โอ้โห แข่งกันสองคน อ่ะดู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 ลุ้นกันเพื่อนๆ คลิปนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม ทำเพื่อความสนุกบันเทิงเท่านั้นนะครับ โอเค เริ่มที่สิบนะครับ มา แข่งกันสอง เฮ้ย กี่คนเนี่ย เออ เออ สองคน สองแผงสุ่ม ใครจะบิงก่อน สุ่มครับผม อ้าว เข้าละ ยี่สิบเจ็ด อีห่านี่เข้าสามแล้ว มา มา สุ่มครับผม สิบห้า เข้าไหม อ่ะ สิบห้า เข้าอยู่ สี่มา ห้าสิบมา เออ มา สิบแปด มา เจ็ดมา เจ็ดมา มีไหม เจ็ดไม่มี ไม่มี สี่สิบห้า ยี่ห้าสิบสี่ อุ้ย เข้า สี่สิบสาม สี่สิบสอง กูมีไหม ไม่มีเหี้ย มึงจะบินก่อนกูหรือเปล่าวะ แปด ยี่สิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม มีไหม ไม่มี สิบหก เฮ้ย มึงอย่าเพิ่งบิงนะ ขอสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ เข้า เฮ้ย เหี้ย กูบิง <laughs> เออ สนุก สนุกเว้ย อารมณ์ประมาณงานวัดอ่ะเพื่อนๆอ่า จัดไปครับ ได้เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดบาท ข้ามไป มีใครเข้ามาอีกไหมสุ่มครับผม สามสิบแปด มาเริ่มที่ สามสิบแปด เล่นสักสองแผงพอนะเพื่อนๆ เฮ้ย เล่นสี่คนมา จัดมา ก็แถวนะเพื่อนๆ แถวเงี้ย ใครได้เต็มแถวก่อนคนนั้นก็ชนะอะ คนนั้นก็ Bingo อ่ะ หกสิบเข้าครับผม สุ่มครับ ห้าเก้าเข้าครับผม โอ้โห อีห้านี่ เฮ้ย ทำไมเลขใครคล้ายๆกันวะ เอ้ย ห้าห้า ขออีกสี่เก้าก็มาสี่ สุ่มครับผม สี่แปด สี่แปดเข้ามาไม่เข้า ใครจะบิงก่อน สิบเอ็ด สิบเอ็ดเข้า โอ้ย เข้าเรา เข้าเราเฮ้ย ดวงดีว่ะแม่งวันนี้ สี่ห้าเข้าแล้วนะเว้ย สุ่มครับ สองหนึ่ง สองหนึ่งเข้าไหมไม่เข้าไม่มี กูบิงก่อนไหมอีห่านี่ก็เหลืออีกสองตัวเหมือนกัน กูก็เหลือสองตัวแม่ง ห้าสิบ ถ้าสี่หกเข้ามันไม่ เฮ้ยเท่าไหร่วะ หนึ่งหนึ่งกูมีไหมไม่มีเฮีย เออลุ้นดีว่ะเอ้ยยี่สิบมาละ เออลุ้นเหมือนกันเพื่อนๆ เออ ลุ้น ลุ้นคล้ายๆกับสล็อตเลย เออ หมากูก็เห่าแม่ง เห่าเหี้ยอะไรนักหนา อยู่กับหมากันสองตัวเพื่อนๆ เออสองคน เอ้ย หนึ่งตัวหนึ่งคน เออ อยู่บ้านเหงาๆไม่มีอะไรเล่น เข้าเว็บ Sand ยี่สิบสี่ เอช เล่นเกมเท่านั้นแหละครับ เล่นด้วยได้เงินด้วย อ้าว ไอ้เหี้ย เสือกบิง กูเสียเท่าไหร่ เสียเท่าไหร่วะ ห้าร้อย ไม่เป็นไร เมื่อกี้กูยังได้กำไรอยู่ ขออีก อีกตาหนึ่งเพื่อนๆ อีกตาหนึ่งใครสุ่ม อีนี่สุ่ม มาสองหนึ่ง เปิด เอ้ย สี่คนมาครับผม สองหนึ่งไม่มีใครเข้า อีห่านี่เข้าละ หาหลักมึงเอ้ย ยี่สิบสี่กูเข้าครับผม โอ้โห โอ้โห ห้าแปด สิบเจ็ดไม่เข้า อุ้ย ทำไมกูไม่มีวะ สุ่มครับผม สามเจ็ดเข้าครับผม โห อีนี่เหลืออีกสามตัว แม่ง กูเหลืออีกหลายตัวเลย สุ่มครับ สี่สามมาอีกสามตัว แม่ง ห้าสามเข้า อุ้ย อีกสองตัว สิบแปดสามสี่ ได้หมดมา อย่านะ ไอ้อย่านะเว้ย สุ่มมา สี่ศูนย์ กูไม่เข้า เฮ้ย แม่ง กูไม่เข้าอ่ะ สุ่มครับผม เฮ้ย อีนี่เหลืออีกตัวเดียว สี่สิบสี่ อย่าเข้านะแม่ง สี่สิบสี่ มึงอย่าเข้านะ เฮ้ย เอ้ย โอ้ย สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สามเอ็ด กูว่า โอ้ย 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 เฮ้ย อีนี่เหลือตัวเดียว อีนี่เหลือตัวเดียว สี่สิบสี่ อย่าเข้านะเว้ย โอ้ย กูว่าแล้วเชียว โอ้โห โอเคเพื่อนพอแล้ว เล่นสาม สามกระดานพอแล้ว เสียอีกห้าร้อย ไอ้เหี้ยขาดทุน โอเคเพื่อน ออกก่อน ออกก่อน โอเค บ๊ายบายครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้เป็นคลิป เป็นคลิปพิเศษ special นะครับผม ลองอีกตัวเกมอื่นที่ไม่ใช่สล็อตเนาะ โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ